เรื่องย่อละคร แม่ครัวคนใหม่ ทันทีที่เรียนจบจากอเมริกา ล้อมดาว ก็ถูกเรียกตัวกลับมาเมืองไทย หญิงสาวสุดแสนที่จะหัวเสีย เมื่อถูกครอบครัว ยายปทุม พ่อรัฐ และแม่ประภา เศรษฐีใหญ่ของจังหวัดอุบล บังคับให้แต่งงานกับหมอปรำมนเทียนรัก ลูกชายคนเดียวของคุณนายพิสมร เศรษฐีนีที่กรุงเทพ ล้อมดาวสืบรู้จากทรงสวัสดิ์เพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนบ้านของหมอปรำ จึงได้รู้ว่าคุณนายพิสมรถูกโกงแชร์จนหมดเนื้อหมดตัว และขณะนี้ และขณะนี้กำลังหาเงินใช้หนี้ ล้อมดาวมีอคติทันทีว่า หมอปรำคิดจะแต่งงานกับตนเพื่อหวังเงินทอง หนำซ้ำ เมื่อล้อมดาวรู้ว่าหมอปรำมีคู่รักอยู่แล้วคือณัฐลิกา ดาราหน้าใหม่ที่กำลังไต่เต้าเป็นคนดัง อดีตนางพยาบาลสาวสวย ล้อมดาวก็ยิ่งมีอคติว่าหมอปรำคิดจะปอกลอกเธอเพื่อเอาเงินไปส่งเสริมณัฐลิกา ที่จังหวัดอุบล ล้อมดาวยืนกรานกับยายปทุม พ่อรัฐ และแม่ประภาว่า ไม่มีทางแต่งงานกับหมอปรำอย่างเด็ดขาด อ้างว่ามีแฟนอยู่ ผู้ใหญ่ทั้งสามโกรธมาก บอกว่าถ้าล้อมดาวไม่ยอมแต่งงาน ก็ตัดขาดกัน ล้อมดาวไม่เข้าใจว่าทำไมยาย พ่อและแม่ถึงต้องการได้หมอปรำเป็นเขยขนาดนั้น ผู้ใหญ่สรุปแค่ว่า หมอปรำและล้อมดาวมีความเหมาะสมกัน ล้อมดาวปรึกษาโอบบุญพี่ชาย แต่ก็ยังสนับสนุน เพราะเป็นเพื่อนสนิทของหมอปรำ และที่สำคัญ โอบบุญกำลังตามจีบอวยพร ลูกพี่ลูกน้องของปรำด้วย เมื่อขัดทุกคนในบ้านไม่ได้ เธอขอเวลาพิสูจน์ว่าหมอปรำเป็นคนดีพอที่เธอจะฝากชีวิตไว้หรือไม่ คืนนั้นเอง ล้อมดาวหนีออกจากบ้านที่อุบล และเดินทางไปหาป้าอังกาบคนสนิทของยายปทุมที่กรุงเทพ และหลอกป้าอังกาบว่า ตัวเองติดยาขนาดหนักต้องไปอดยาที่ถ้ำกระบอก ขอร้องไม่ให้ทุกคนเป็นห่วง และก็ขอคำสัญญา ไม่ให้ป้าอังกาบบอกใคร ป้าอังกาบเชื่อสนิทจึงปิดปากเงียบ ขณะที่ทุกคนวุ่นวายใจกับการหายตัวไปของล้อมดาว คุณนายพิสมรเองก็ผิดหวังที่ไม่ได้เจอว่าที่ลูกสะใภ้ หมอประลำเข้าใจว่าล้อมดาวคงไม่อยากแต่งงานกับตัวเอง จึงบอกมารดาว่าให้ล้มเลิกการแต่งงาน คุณนายพิสมรไม่ยอมบอกเรื่องต้องตอบแทนบุญคุณตอนที่เป็นเด็กกำพร้าแล้วยายปทุมส่งเสียให้เรียนจนจบและได้แต่งงานกับผู้ดีเก่าจนได้ดิบได้ดีเป็นคุณนาย ซึ่งคุณนายพิสมรรับปากครอบครัวของล้อมดาวไว้ว่า จะให้หมอปลำดูแลล้อมดาวให้ดีที่สุดที่กรุงเทพล้อมดาวจัดแจงปลอมตัวเองเป็นสาวผมสั้นม้าเตอะ มีไฝดำเม็ดเบ้อเริ่มติดอยู่ที่มุมปาก พูดจาเหน่อไปทางอีสานและเข้าไปในบ้านของหมอปลำในนามของแม่ครัวคนใหม่ที่ชื่อไฝดำ คุณนายพิสมรรับทันทีเพราะกำลังหาแม่ครัวคนใหม่ และที่สำคัญแม่ไฝดำคนนี้ ทำกับข้าวอร่อยและค่าตัวถูกแสนถูก หมอปลำนึกแปลกใจ ที่สมัยนี้ยังมีคนใช้ราคาถูกอย่างนี้อีกหรือ แต่ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร ล้อมดาวจึงถือโอกาสลอบสังเกตหมอปลำอย่างเงียบๆและล้อมดาวก็เห็นณัฐริกามาเป็นแขกของหมอปลำทุกวัน แถมยังค่อนขอดเรื่องคู่มั่นหน้าหมวยต้มจืดของหมอปลำที่ต่างจังหวัดนั่น ยิ่งทำให้ล้อมดาวมีอคติต่อหมอปลำ หญิงสาวตั้งใจว่าจะต้องฉีกหน้ากากของตระกูลมนเทียนรักให้ได้ ว่าต้องการแต่งงานเพื่อสมบัติเท่านั้น ล้อมดาวต้องรับศึกหนักในความสุดแสนจะขี้เหนียวของคุณนายพิสมรเช่นให้เงินค่ากับข้าวน้อยมาก แต่อาหารที่ทำมาให้กินอย่างอาหารเหลา นั่นยิ่งทำให้คุณนายชอบใจ แต่ยังไม่วายได้คืบจะเอาศอก คือออกคำสั่งให้ไฝดำหาวิธีประหยัดน้ำประหยัดไฟภายในบ้าน เมื่อเพื่อนคุณนายพิสมรมาเล่นไพ่ที่บ้านไฟดำดันทำเรื่องให้คุณนายพิสมรต้องขายหน้าเพื่อนมาก เพราะห้องนั้นคุณนายพิสมรอ้างว่ามีแอร์มาตลอด จริงๆแล้วไม่มี แต้วคนใช้ของคุณนายอีกคน หัวเราะชอบใจที่ไฝดำสามารถแก้รำคาญขี้เหนียวของคุณนายได้ วันนั้นเองณัฐริกามาเที่ยวบ้านหมอปลำ ดาราสาวออดอ้อนว่า หมอปลำจะแต่งงานกับยายหมวยหน้าต้มจืดก็ได้ หลังจากนั้นให้รีบหย่าเพื่อแบ่งสินสมรส ล้อมดาวโกรธมากยืนฟังอย่างแค้นเคือง ประจวบกับณัฐริกาฉวยโอกาสจูบหมอหนุ่มด้วยความหมั่นไส้ ไฟดำแกล้งร้องโวยวายจึงเกิดการทะเลาะกับณัฐริกาแถมตั้งฉายาให้ใหม่เรียกว่าคุณอีกาและยังเรียกหมอปลำว่าท่านเขาแดกคิวราเพราะดูเย็นชา หมอประลำทั้งโกรธทั้งอายจึงคาดโทษไฝดำ แต่คุณนายพิสมรแก้ตัวแทนว่า อย่าไปถือโทษโกรธคนไม่เต็มเต็ง และทีหลังก็อย่าทำอะไรประเจิดประเจ้ออย่างนี้อีก ไฝดำแอบยิ้มในใจ นึกชื่นชมคุณนายในใจว่าจริงๆแล้ว ก็เป็นคนรู้ถูกรู้ผิดเหมือนกัน เมื่อมีเวลาว่างช่วงกลางวัน ล้อมดาวแอบออกไปทำงานสถาปนิกกับบริษัทตกแต่งภายในของคุณนิก ซึ่งมีคำสั่งให้ล้อมดาวไปคิดงานให้กับเพื่อนของณัฐริกา ที่กำลังจะแต่งคอนโดใหม่ ทันทีที่ไปถึง ล้อมดาวแทบช็อก เพราะมีหมอบาลัมนั่งอยู่ด้วย ไม่มีทางเลือก ล้อมดาวโทรศัพท์หาทรงสวัสดิ์ให้ทรงสวัสดิ์แกล้งป่วยโดยด่วน เห็นแก่การเป็นเพื่อนบ้านกัน หมอปลำยอมกลับบ้านไปตรวจทรงสวัสดิ์ ล้อมดาวจึงรอดตัวไป แต่กลับซวยหนัก เมื่อหมอปลำเรียกหา แต่ไฝดำกลับหายตัวไป เมื่อกลับมา ไฝดำต้องแก้ตัวกับหมอปลำจ้าละวัน ว่าแอบไปดูหนังกับบวบ คนสวนบ้านทรงสวัสดิ์ แต้วได้ยินดังนั้นก็งอน เพราะแอบกิ๊กกักกับบวบอยู่ ไฝดำต้องรีบแก้ตัวกับแต้วว่าเป็นข้ออ้างหมอปลำเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรกับบวบจริงๆ และยอมรับกับแต้วว่า จริงๆแล้ว ตัวเองปลอมตัวมาเพื่อทำวิทยานิพนธ์ บังเอิญคืนนั้น หมอปลำเดินออกมาตรวจบริเวณบ้าน หมอปลำแอบฟังก็ได้ยินเสียงไฝดำคุยโทรศัพท์ และพูดภาษาอังกฤษ ไฝดำเลยบอกว่าเคยมีแฟนตอนอยู่พัทยา ปลำเยาะทันทีว่าไฝดำเจ้าชู้ไม่เบา ไฝดำโต้ทันควัน แถมยังเหน็บหมอปลำไปว่า เป็นผู้หญิงยังไงก็ต้องเลือกให้ดี ไม่งั้นจะถูกผู้ชายปอกลอกเอาได้ หมอปลำชักเอะใจว่าไฝดำพูดเหมือนกำลังแค้นใครสักคน ล้อมดาวส่งข่าวกลับที่อุบลว่า ขอล้มเลิกการแต่งงาน เพราะหมอปลำหวังสมบัติจริงๆ แต่ทุกคนไม่ยอม หญิงสาวจำต้องทนอยู่ในคราบของไฝดำ เพื่อแฉหมอปลำต่อไป หมอธินกรที่แอบชอบล้อมดาวอยู่ ขอนัดทานข้าว ปฏิเสธไม่ได้ล้อมดาวจึงต้องไป ระหว่างที่รับประทานอาหาร หมอปลำเดินเข้ามาในร้าน ล้อมดาวหัวใจแทบวาย แถมคราวนี้ยังหลบไปไหนไม่ได้ หมอประลำจึงได้รู้จักสาวคนหนึ่งที่ชื่อล้อมดาว วูบแรกหมอประลำรู้สึกว่าล้อมดาวมีส่วนคล้ายกับไฝดำแต่หมอประลำก็ต้องหยุดความคิด เมื่อหมอธินกรแนะนำว่าล้อมดาวคือสถาปนิกสาวเพิ่งเรียนกลับมาจากเมืองนอกซึ่งนั่นหมายถึงผู้หญิงที่ชื่อล้อมดาวมีฐานะแตกต่างกับไฝดำอย่างสิ้นเชิง แต่หมอประลำก็ยังไม่วายกลับมาบอกไฝดำว่า เจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาท่าทางคล้ายไฝดำล้อมดาววิตกกลัวความลับจะแตกจึงแก้ตัวว่า ไม่มีทางเป็นผู้หญิงที่ชื่อล้อมดาวแน่ๆเพราะหน้าตาท่าทางอย่างไฝดำ มีคนเดียวในโลกคำแก้ตัวไปเรื่อยของไฝดำ กลับทำให้หมอประลำสงสัยว่าเหตุใดไฝดำต้องร้อนตัวขนาดนั้น ความเฉลียวฉลาดทันคนของไฝดำ ทำให้หมอประลำสงสัย และเริ่มจับสังเกตไฝดำอย่างเงียบๆโดยที่ไฝดำไม่รู้ตัว โอบบุญแวะมาเยี่ยมอวยพรที่บ้านของหมอประลำแถมยังพายายปทุมมาด้วย ทันทีที่เห็นล้อมดาว รีบหลบ ทันทีที่เห็น ล้อมดาวรีบหลบพี่ชายและยายจ้าละวัน โอบบุญบ่นเป็นหมีกินน้ำผึ้งเรื่องที่ล้อมดาวหายตัวไป นาทีนั้น หมอประลำเพิ่งฉุกคิด หรือบางทีสถาปนิกสาวที่ชื่อล้อมดาว อาจเป็นคนเดียวกันกับล้อมดาวว่าที่เจ้าสาวของหมอประลำ เพราะหลังๆไม่ว่าจะมีโอกาสเจอกันที่ไหนสถาปนิกล้อมดาวก็จะทำท่าเชิดหยิ่งประชดประชันใส่หมอทุกครั้ง ฝ่ายล้อมดาวก็ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านทรงสวัสดิ์จนโอบบุญและยายปทุมกลับไป จึงออกมาแก้ตัวว่า ไปจ่ายกับข้าวแล้วหลงทาง คุณนายพิสมรแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างเห็นได้ชัด กลัวว่าไฝดำจะถูกล่อลวง นาทีนั้นล้อมดาวรู้ว่าภายใต้ความขี้เหนียวของคุณพิสมรซ่อนความอาทรเอาไว้ หญิงสาวอดที่จะละอายใจไม่ได้ที่หลอกลวงคุณนาย ล้อมดาวไปปรึกษาทรงสวัสดิ์กลัวความลับจะแตกทรงสวัสดิ์บอกว่าล้อมดาวต้องทำดีกับคุณนายมากๆเป็นการแก้ตัว บังเอิญหมอประลำกับณัฐริกามาเห็น ณัฐริกาจึงทึกทักไปว่าทรงสวัสดิ์คงจะเป็นแฟนกับล้อมดาว หมอประลำแอบมองล้อมดาวโดยที่ล้อมดาวไม่รู้ตัว ยิ่งมองหมอประลำก็รู้สึกว่าล้อมดาวเหมือนกับไฟดำเหลือเกิน หมอประลำรู้ถึงความไม่ชอบมาพากล แถมเหตุการณ์หลายต่อหลายอย่างยังพ้องกัน หมอประลำจึงตั้งใจจะจับพิรุธแม่ครัวคนใหม่ที่ชื่อไฟดำ กลับถึงบ้าน ไฟดำเอาอกเอาใจคุณนายพิสมรสารพัด เลิกประชดประชันแถมยังบีบนวดให้ พาคุณนายไปออกกำลังกาย จนคุณนายนึกเอ็นดู ไม่ช้า ไฟดำก็กลายเป็นคนสนิทของคุณนายแทนแต้ว หมอประลำเห็นแม่ชอบไฟดำ ก็นึกเอ็นดูไปด้วย เพราะไฟดำทำให้บ้านมีเสียงหัวเราะตลอดเวลา ทรงสวัสดิ์ก็แอบลุ้น อยากให้ล้อมดาวแอบรับว่าที่เจ้าบ่าวของตัวเอง แต่คุณนายพิสมรก็ยังคงกลุ้มใจเรื่องที่ล้อมดาวหายตัวไป ไฟดำจึงแนะนำให้คุณนายพิสมรไปทำสมาธิที่วัดป่า เผื่อจะดีขึ้น ด้วยความเป็นห่วงล้อมดาว คุณนายพิสมรยอมไป ระหว่างที่คุณนายไม่อยู่ ณัฐลิกาก็มาทำกลางในบ้าน และหาเรื่องแกล้งไฟดำสารพัด จนหมอประลำโกรธที่ไฟดำไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง จึงด่าว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ถึงขั้นไล่ไฟดำออกจากบ้าน หมอประลำรอทั้งคืนไฟดำก็ไม่กลับ ด้วยความเป็นห่วง หมอประลำจึงออกไปตามหาไฟดำทั้งคืน ปรากฏว่าคืนนั้น ไฟดำแอบไปอยู่บ้านทรงสวัสดิ์ด้วยความโกรธและน้อยใจ ทรงสวัสดิ์จึงเตือนสติว่า ขณะนี้ล้อมดาวอยู่ในคราบไฟดำ มันก็ควรแล้วที่ควรจะรู้จักที่ต่ำที่สูง อีกอย่างแม้ณัฐริกาจะเลวร้ายขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นแขก และที่สำคัญ หล่อนคือคู่รักของหมอปรำไม่ใช่หรือ ได้ยินอย่างนั้น ล้อมดาวก็เจ็บแปลบที่หัวใจอย่างไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คุณนายพิสมรกลับมาจากวัดรู้เรื่อง ก็รีบมาตามไฟดำกลับบ้าน พร้อมให้เงินค่าทำขวัญ ที่หมอปรำทำเกินกว่าเหตุ แต้วแอบยิ้ม เพราะคนขี้เหนียวอย่างคุณนาย กลับยอมควักเงินเพราะกลัวไฟดำน้อยใจ ในขณะเดียวกัน กับที่ล้อมดาวรู้สึกดีกับคุณนายมากขึ้นทุกวัน ไฟดำยอมกลับไปเป็นแม่ครัวเช่นเดิม หมอประลำรู้สึกผิดเมื่อไฟดำกลับมาแล้ว ไม่มีท่าที ไม่มีทีท่าว่าโกรธเคืองอะไร ไฝดำยังทำให้บ้านมีเสียงหัวเราะเหมือนเดิม จึงซื้อผ้าพันคอให้ไฝดำเจ็ดผืนเจ็ดสี ใส่ได้ไม่ซ้ำวัน แต่ไฝดำก็ทำแสบ เอาผ้าพันคอที่หมอปลำให้ไปทำเป็นเจ้าแม่ไฝทอง หมอปลำทั้งโกรธทั้งขำ แต่คุณนายพิสมรชอบใจ นางไฝดำคนนี้มันแสบจริงๆ เมื่อยังตามตัวล้อมดาวไม่เจอ คุณนายพิสมรก็กลุ้มหนัก หมอปลำจึงพาแม่ไปพักผ่อนที่หัวหิน คุณนายพิสมรเอ็นดูไฝดำมาก จึงชวนไฝดำและแต้วไปด้วย แต้วที่ไม่เคยเห็นทะเล จึงไปดำผุดดำว่าย แต่โชคร้ายที่เป็นตะคริว ทำท่าจะจมน้ำ ล้อมดาวรีบลงไปช่วย แต่แต้วดันกดไฟดำจมน้ำ ปลำเลยเข้าไปช่วย หมอปลำจึงทันเห็นคราบเปื้อนดำที่ล้อมดาวมาแต้มเป็นกระ ที่สำคัญ ไฝดำหลุดไป ทำให้หมอปลำรู้ความจริง แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ เพื่อให้ไฝดำยอมรับเองว่าจริงๆแล้ว เขาคือล้อมดาว พอกลับกรุงเทพ ไฝดำเกิดไม่สบาย และเช่นเคย ที่คุณนายพิสมรยอมควักเงินให้ไฝดำไปหาหมอแบบไม่เสียดาย ไฝดำรับรู้ถึงความรักความผูกพันของคุณนาย ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โอบบุญไปหาป้าอังกาบ หลอกถามจนรู้ว่าล้อมดาวไปอดยาที่ถ้ำกระบอก แต่โอบบุญไม่เชื่อว่าน้องสาวจะติดยา จึงไปคาดคั้นกับทรงสวัสดิ์ จนรู้ความจริง ปาลำเลยขอให้โอบบุญร่วมมือช่วยเหลือ จึงออกอุบายว่าจะไปต่างจังหวัด และพาคุณนายพิสมรไปด้วย ล้อมดาวดีใจจึงแอบกลับบ้านที่อุบล หมอปลำซ้อนแผนตามไปทันที ที่อุบล ครอบครัวของล้อมดาวได้จัดปาร์ตี้หน้ากาก ซึ่งทุกคนตั้งใจอยากให้หมอปลำและล้อมดาวได้เจอกันสักครั้ง โดยที่ล้อมดาวไม่รู้ว่าโอบบุญแอบชวนหมอปลำมาด้วย หมอปลำภายใต้หน้ากากชวนล้อมดาวเต้นรำ บังเอิญไฟดับ ล้อมดาวสะดุดล้มมือเอื้อมไปดึงหน้ากาก แต่ทันทีที่ได้เห็นหน้าล้อมดาวก็แทบช็อก เพราะคือหมอปลำ หมอปลำลากตัวล้อมดาวมาคุยกันตามลำพัง สองหนุ่มสาวปะคารมกัน หมอปลำขอให้ล้อมดาวยอมรับความจริงว่าคือไฝดำ ทั้งคู่มีปากเสียง ถึงขั้นล้อมดาวหลุดปากว่า หมอปลำแต่งงานเพื่อหวังเงินเท่านั้น ที่กรุงเทพ ไฟดำตั้งใจจะบอกความจริงกับคุณนายพิสมรแล้ว แต่ณัฐริกาดันรู้ความจริงเปิดโปงไฟดำเสียก่อน ทำให้คุณนายพิสมรเสียใจ ที่ล้อมดาวเข้าใจว่าตัวเองอยากได้ล้อมดาวมาเป็นสะใภ้ก็เพราะเงินเท่านั้น คุณนายพิสมรได้ยินผิดหวังมาก คุณนายบอกรู้ไว้ว่าเอ็นดูล้อมดาวเหมือนลูกเหมือนหลาน เพราะล้อมดาวคือหลานของยายปทุมผู้มีพระคุณ ไม่คิดจะหวังเงินแม้แต่บาทเดียว ส่วนเรื่องหนีแชร์ก็ลืมไปได้ คนงกอย่างคุณนายไม่มีทางให้ใครเอาเปรียบได้แน่ๆ เป็นจังหวะเดียวกับแม็กมาตามล้อมดาว ทุกคนจึงได้รู้ว่าแม็กเป็นแฟนล้อมดาว คุณนายขอล้มเลิกการแต่งงาน แม้ล้อมดาวจะขอโทษยังไง คุณนายก็ไม่ให้อภัย ล้อมดาวเสียใจมาก นึกถึงความเมตตาของคุณนายก็ยิ่งรู้สึกผิด ล้อมดาวไปขอร้องให้ยาย พ่อกับแม่ช่วย แต่ยายปทุมและพ่อกับแม่บอกเรียนผูกต้องเรียนแก้เอง แม็กขอล้อมดาวแต่งงาน นาทีนั้นเอง ล้อมดาวรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้รักแม็ก จึงพยายามบ่ายเบี่ยง ณัฐริกามัดมือชก แกล้งให้ข่าวว่าจะแต่งงานกับหมอปลำ ล้อมดาวรู้ข่าวก็เสียใจ อารมณ์ประชดจึงบอกทุกคนว่าจะแต่งงานกับแม็ก ทรงสวัสดิ์รู้ดีว่าล้อมดาวกับหมอปรำรักกัน จึงโทรไปบอกหมอปรำ ล้อมดาวไปหาแม็กตามนัด แต่เจอแม็กนอนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ล้อมดาวแทบช็อกที่ได้รู้ว่าแม็กเป็นเกย์ จึงวิ่งเตลิดอย่างเสียขวัญโดยมีแม็กวิ่งตาม หมอปรำที่ตามมาจึงพาล้อมดาวหนีไป ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้เรียนรู้กันว่ามีความรู้สึกต่อกัน หมอปรำปรับความเข้าใจกับล้อมดาว แต่ปัญหายังไม่จบ เพราะคุณนายพิสมรยังโกรธล้อมดาวไม่หาย แม้ล้อมดาวจะพยายามง้อ บอกจะยอมทุกอย่าง พร้อมทั้งเป็นแม่ครัวให้โดยไม่คิดเงินตลอดชีวิต เพียงแต่ขอให้คุณนายให้อภัย ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ